มีของมาอวดกันทุกคนเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าสดๆเลยเดี๋ยวตามมาดูกันครับ นี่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 ภูมิใจนำเสนอมาก นี่เลยนี่เลยนี่เลย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยพามการ์ดจอ RTX 4070 ตัวใหม่มาแล้ว ตัวนี้ราคาเปิดตัว MSRP ครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ย้ำอีกทีครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย แรงประมาณ RTX 3080 ราคาดีมากพร้อมขายวันนี้แล้ว ส่งมาแบบเมื่อเช้าอ่ะเนี่ยกำลังนั่งทำรีวิวอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันว่า เอ๊ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง และความแรงจะเป็นยังไง เดี๋ยว test เกมให้ดูกันด้วย ไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG Gen ณรงค์อินรุนนะครับ RTX 4070 นี่นี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ ผมได้อีก สอง ตัวมาก่อนหน้านี้ แต่ตัวนี้มันเพิ่งมาส่งวันนี้ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ครับ คือ GeForce RTX 4070 ในรุ่น WINFORCE จาก Gigabyte เป็นรุ่น MSRP ราคาขายเป็นราคาแนะนำตามแบบฉบับของ NVIDIA ที่เขาแนะนำราคามา ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาททุกรุ่นนะครับ ที่เป็นราคา MSRP เป็นตัวเริ่มต้นที่สุดของ RTX 4070 จะราคานี้ทุกยี่ห้อไม่ใช่แค่ Gigabyte นะ ASUS เอ็ม เอส ไอ Inno ทรี ดี หรือยี่ห้ออื่นๆ ราคานี้หมดในตัวเริ่มต้น แต่ก็จะมีตัวที่ปรับแต่งความแรงเพิ่มเป็นตัว Overclock หรือว่าเป็นตัว Custom เพิ่มเติมในเรื่องของพัดลมหน้าตาต่างๆ ราคาก็จะสูงขึ้นตามแต่วัสดุและการออกแบบและการตั้งราคาของแบรนด์นั่นเองนะครับสำหรับเจ้านี่ครับจุดเด่นคืออะไรนะครับ ตัว 4070 อย่างที่ผมเกริ่นไป ความแรงคือท้าชนกับ RTX 3080 ได้สบายๆ แรงกว่าตัว เจ็ดสิบ ทุกตัวที่มีในท้องตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้ก็แรงกว่านะครับ เพราะเขามาพร้อมแรมเป็น แรม จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ สิบสอง gigabyte นะครับ มี CUDA อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยูนิต รองรับตัว DLSS สาม Ray Tracing Reflex และ Studio DLSS จะเป็นตัว Upscale ทำให้ในเรื่องของ frame rate สูงขึ้น แต่ได้ภาพสวยคล้ายเดิมเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็มี Ray Tracing นะครับที่พัฒนาเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ในเรื่องของแสงและเงารายล้อมตัวเรา แสงเงาตกกระทบในน้ำต่างๆ สวยมากๆเลย อย่าง Reflex เองก็จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมในรูปแบบ e-sport ตอบสนองได้ไวนั่นเอง แล้วก็ Studio สำหรับการช่วย stream นะครับ ซึ่งเจ้าการ์ดตัวนี้มีเทคโนโลยีอย่าง เอ วี วัน เสริมเพิ่มเติมมาแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการระบายความร้อนครับ ตัวการ์ดมาพร้อมเทคโนโลยีนะครับ เป็น WindForce Cooling System ก็คือตัวพัดลมเนี่ยก็จะมาในรูปแบบที่ออกแบบแตกต่างจากตัวพัดลมของแบรนด์อื่นๆนะครับ ทั้งตัวใบพัดเอ่ย ทั้งตัวในเรื่องของการหมุนนะครับทิศทางจะแตกต่างกัน ตัวหน้าสัมผัสนะครับ จี พี ยู จะสัมผัสกับตัว Contact บนตัว Heat Pipe แทบจะโดยตรงเลย ตัว วี แรม ก็จะมีการระบายความร้อนเสริมเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ในฝั่งของตัว Backplate ก็สวยงามมากเช่นกันนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อเองนะครับ ก็มากันอย่างครบๆ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มา หนึ่ง พอร์ตนะครับ Display Port มาด้วยกัน สาม พอร์ตนะครับ ต้องบอกว่าต่อจอพร้อมกันได้ถึง สี่ จอด้วยกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดตัวการ์ดนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ การเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับ ที่จะมาในรูปแบบ แปด pin หนึ่ง หัว นะครับสำหรับการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนี่ต้องบอกว่า โดนใจเกมเมอร์แน่นอนที่เป็นเกมเมอร์ที่อยากจะอัปเกรดจากเครื่องเก่านะครับ แล้วก็ใช้ power supply เดิมก็คือเจ้าตัวนี้สามารถต่อ แปด pin หนึ่ง หัวได้เลยนะครับ รวมถึง power supply ที่เขาแนะนำ หกร้อยห้าสิบ วัตต์เอาอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้remark ไว้นิดนึงนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัว overclock เพิ่มเติมหรือเป็นตัวรุ่นใหญ่กว่านี้เนี่ยในหลาย ๆ รุ่นเขาจะใช้หัวต่อเป็น สิบสอง วี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ หรือ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ นะครับ จะแตกต่างกันในแต่ละรุ่นนะ อันนี้ต้องเช็คกันละเอียดนิดนึงก่อนจะซื้อนะครับ อย่างตัว แปด pin ตัวนี้คุณสามารถเสียบกับ power supply ตัวเก่าได้เลยครับ หน้าตาก็มาดูดีทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Gigabyte นะฮะ WindForce ตัวนี้ พัดลมครับมาด้วยกันแบบ สาม พัดลมขนาด แปดเซนติเมตรหรือ แปดสิบมิลลิเมตรสาม ตัว กรอบด้านหน้าครับจะเป็นพลาสติกสีดำสวยเท่มากๆนะ ดูดุดันมากครับ มีโลโก้ Gigabyte สกรีนไว้สีออกแนวเงินเมทัลลิกเท่มากนะครับ มีโลโก้ GeForce RTX ไว้ที่ขอบด้านข้าง ตัวชุดระบายความร้อนเป็น สาม โซนเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ มีheat pipe ด้านในนะครับ ที่เป็น heat pipe ทองแดงนะครับ แบบเปลือยๆมาเลยนะ แล้วก็จะมีตัวฟินนะครับเรียงรายมาแบบนี้แบ่งเป็น สาม โซน ระบายความร้อนจากที่เห็นต้องดีแน่ ๆ แหละนะครับ ด้านหลังเองก็มีการเจาะช่องระบายความร้อนไว้ทะลุผ่าน backplate ด้านหลังได้เลยครับ GeForce RTX Gigabyte แบบนี้ครับ พอร์ตเชื่อมต่ออย่างที่เราแจ้งไปนะครับ สี่ พอร์ตนะ หัวไฟเลี้ยง แปด pin นะครับ ตัวนี้ไม่มี Dual BIOS นะครับ การกินพื้นที่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง สล็อต ดังนั้นใส่กับการ์ดเดิมๆได้ความยาวถือว่ากำลังดีนะครับ หน้าตาน่าโดนมากๆ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท นี่คือตัว RTX 4070 นะครับ ตัว เอ็ม เอส อาร์ พี จาก Gigabyte ในรุ่น WindForce นะครับ สาม พัดลมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูความแรงไปดูการทดสอบกันดีกว่าครับ ในการเล่นเกมที่ ADBIG เตรียมไว้ว่าจะแรงแค่ไหนอย่างไร จะเหมือนที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าว่าจะแรงทัดเทียมกับ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ไปดูกันเลยครับ เริ่มมาที่ตัวหน้าสเปคนะครับ จากโปรแกรม จี พี ยู แซด ครับผม ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แต่ยังแสดงตัวกราฟิกได้ไม่ครบสักเท่าไหร่ แต่ก็มองเห็นนะครับเป็น RTX 4070 นะครับ แน่นอนว่า CUDA ครับ จัดเต็มแน่นอนตัวนี้นะครับ ส่วนเกมแรกครับ เรามาลองกันที่ Resident Evil ในภาค สี่ Remake กันครับ ปรับ โฟร์ เค เปิดเป็น Ray Tracing ครับ เล่นได้อย่างสบายๆครับ โหมด Mercenary นะฮะ frame rate เจ็ดสิบ กว่า โอ้โห ถือว่าพริ้วนะครับ นี่คือการ์ดจอตัวที่ไม่ได้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ แต่ต้องบอกว่าทำความแรงได้ดีมากๆนะครับ ซี พี ยู ที่ผมใช้เป็น Core ไอ ห้า ด้วยซ้ำไปนะครับ frame rate ทะลุ หกสิบ ใน โฟร์ เค นะฮะ เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เล่นได้อย่างพริ้วๆเลย ใครที่เป็นแฟนตัว อาร์ อี สี่ ใช้ตัวนี้บอกได้เลยว่าลื่นแน่นอน ยิ่งถ้าเล่นกับ ทู เค ยิ่งลื่นครับ ซึ่งการเล่นแบบ ทู เค เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีให้ดูกันในการทดสอบถัดไปด้วยนะครับ ถัดมาครับ เป็นตัว Call of Duty นะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ ปรับ โฟร์ เค เหมือนกัน ปรับสุด เปิด DLSS เป็น Quality นะครับ frame rate ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ Resident Evil นะ อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส ครับ อุณหภูมิการ์ดจอน่าสนใจทีเดียวครับ อยู่ที่ หกสิบ กว่าเท่านั้นเอง ผมต้องบอกว่าตอน test อยู่ตอนนี้แอร์เสียด้วยนะครับ อุณหภูมิในห้องจากตัวเทอร์โมมิเตอร์อยู่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศานะครับ นั่งไข่เปียกกันเลยทีเดียวเชียว แต่ frame rate ถือว่าทำได้ดีนะครับ merge กับตัว Core ไอ ห้า สิบสามห้าร้อย แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับตามสัญญาครับ อาร์ อี ครับผม อาร์ อี สี่ Remake ทู เค ครับ ปรับเป็น Ray Tracing นะครับ ภาพก็แน่นอนสวยแน่ๆนะครับ นี่เลย ทู เค เฟรมลื่นไหลครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกบวก ความร้อนอุณหภูมิก็ยังใกล้เคียง ตอนที่ test สี่ เค อยู่นะครับ ก็คือในช่วง หกสิบแปด นะครับ โอเคเลยนะ ลื่นจริงๆนะครับ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ สำหรับเกม Resident Evil สี่ Remake นะครับ ถือว่าแจ๋วเลยอ่ะ เป็นตามที่ทาง NVIDIA เขาแจ้งไว้เลยนะครับ ว่าเล่นเกม ทู เค ได้เกิน หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส ครับ ปิดท้ายกันที่ Call of Duty ครับ มาแบบ ทู เค กันบ้าง ปรับสุดครับ เปิด DLSS ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วย frame rate โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกบวกนะครับ นี่คือฉากกว้างๆนะ ฉากในมุมแคบในอาคารจะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ นี่เลย อุณหภูมิดีครับ frame rate ลื่นไหล อ่า นี่ฮะ ฉากในช่วงอาคารนะครับ ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส ได้ ดังนั้นนะครับ ใครที่กังวลเรื่องการ์ดตัวนี้จะเล่นเกมแบบโหดๆได้หรือไม่นะครับ ในแบบ ทู เค นะ บอกได้เลยว่าหายห่วงและเหมาะสมมากๆครับ ในรูปแบบ ทู เค หรือจะขยับไป โฟร์ เค อย่างที่เราพาไป test กันในช่วงแรกก็จะเห็นว่ามันลื่นไหลจริงๆนะ และเหมาะสมอย่างยิ่งเลย ใครอยากอัปเกรดการ์ดจอนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวนี้คือคำตอบที่ดีมากๆ เพราะ หนึ่ง เลยไฟเลี้ยงแค่ แปด pin หัวเดียว ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย เท่านั้น โคตรคุ้มครับ นี่คือตัว WINFORCE RTX 4070 เปิดขายแล้ว สองทุ่มวันนี้ครับ